สวัสดีวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ วันนี้คุณนนท์อ่านข่าวเดียวเท่านั้นเป็นการประกาศแล้วก็อ่านรายละเอียดให้ฟังก่อนที่ใครจะหลงไปเปลี่ยนอะไรนะคะ วันนี้วันที่ 7 เป็นวันสุดท้ายในการสละสิทธิ์บัตรคนจนเพื่อเปลี่ยนไปใช้คนละครึ่งเฟส 3 ว่ามันจะคุ้มหรือไม่นะคะ ฟังดีๆนะคะ บัตรคนจนนี่ปกติคุณจะได้อยู่แล้วคือ 200 หรือ 300 บาทต่อเดือนนะคะ 200 ก็คือคนที่มีเงินเดือนเกิน 30,000 บาทนะคะ 300 บาทต่อเดือนคนที่มีเงิน เดือนนี่ต่ำกว่า 30,000 บาทก็จะได้รับประจำนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษในการส่วนลดมากมายเหมือนกันนะคะ ทีนี้ข้อกำหนดในการรับเงินเยียวยาเฟส 3นะคะ หรือคนละครึ่งเฟส 3เนี่ยเขาบอกว่าต้องสละสิทธิ์ก่อนใช่ไหม ก่อนคุณสละสิทธิ์คุณต้องฟังก่อนนะคะว่ามันจะคุ้มหรือไม่นะคะไปอ่านกันเลยนะคะ เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดการรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนระหว่างโครงการ หากคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ถือเป็นการสละสิทธิ์จะไม่สามารถรับสวัสดิการต่างๆ ผ่านบัตรอีกต่อไป ถ้าคุณคืนบัตรสวัสดิการรัฐหรือยกเลิกนั่นแหละนะคะ คุณก็จะไม่ได้รับสวัสดิการใด ๆ เกี่ยวกับบัตรนั้นอีกต่อไปนะคะ แต่ถ้าคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลังวันที่ 7 ก็คือ ถ้าคุณไม่ได้คืนวันนี้ แต่คืนหลังวันที่ 7 หรือคืนพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะไม่สามารถลงทะเบียนเข้าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพราะเกินกำหนดอย่าหลงนะคะ บางคนคิดว่าโอเค ฉันอยากจะสละ สิทธิ์บัตรคนจนนะคะ เพื่อไปใช้เฟส 3 โอเคแล้วนะคะ แต่ไปสละไม่ได้สละสิทธิ์วันนี้ดันไปสละสิทธิ์พรุ่งนี้ คุณเสียสิทธิ์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เพราะวันนี้วันสุดท้ายในการสละสิทธิ์บัตรคนจนเพื่อเปลี่ยนไปใช้คนละครึ่งเฟส 3 ถ้าสละสิทธิ์ไม่ทันอย่าไปสละสิทธิ์พรุ่งนี้นะคะ ไม่งั้นคุณจบเลยนะคะ อันนี้ผมเตือนไว้เลยนะคะ มาดูว่ามันจะคุ้มไหมเมื่อคุณสละสิทธิ์ไปเปลี่ยนไปใช้ คนละครึ่งเฟส 3นะคะสำหรับใครดำเนินการคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com หรือทางแอปเป๋าตัง เงื่อนไขโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะได้รับวงเงิน 3,000 บาทแบ่งจ่ายเป็น 2 งวด ฟังดีๆ งวดแรกได้รับ 1,500 บาท เริ่มใช้เดือนกรกฎาสิงหากันยา กรกฎาสิงหากันยา 1,500 บาท เฉลี่ยก็คือเดือนละ 500 บาทนั่นเองนะคะ งวดที่ 2 ได้รับ 1,500 บาท เริ่มใช้เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ก็พูดง่ายว่า สองงวดงวดละ 1,500นะคะ ก็ออกทุก งวดแต่ละงวดต้องรอไปอีก 3 เดือนพูดง่ายก็เฉลี่ยประมาณ 500 บาทต่อเดือนนะคะ ออกงวดแรกปุ๊บนี่เดือนแรกก็คงจะหมดไปทันทีเลยนะคะ อีก 2 เดือนก็ต้องรอนะอีก 3 เดือนพูดง่ายต้องรอไปอีกงวด 1,500เนี่ยจะเข้านะคะ พอหมดเนี่ย หมดโปรโมชั่นของคนละครึ่งเฟส 3ปุ๊บเนี่ย ก็หมดนะคะ ถ้าไม่มีเฟส 4เข้ามาคุณจะไม่มีเงินอะไรเลยนะคะ เพราะคุณสละสิทธิ์บัตรคนจนไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์บัตรอะไรทั้งนั้น ถ้าคุณใช้วงเงินคนละครึ่งเฟส 3เนี่ย 3,000 บาทหมดไปแล้วเนี่ย ก็คือหมดไปเลยนะคะ ยกเว้นว่าเขามีเฟส 4 เฟส 5 แล้วก็ให้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขาไม่มีอะไรให้เลยหลังจากสิ้นปีนี้นะคะ คุณจะหมดสิทธิ์หมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดที่จะเปลี่ยนหรือยกเลิกบัตรคนจนเพื่อไปใช้คนละครึ่งเฟส 3ตอนนี้นะคะ คิดดีๆนะคะ ว่ามันจะคุ้มหรือไม่ เพราะสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ให้เป็นเงินก้อน 3,000 บาทรวดเดียวนะ เขาแบ่งเป็น 2 งวดนะคะ ย้ำอีกครั้ง แบ่งเป็น 2 งวดนะคะ งวดแรกคือ 1,500 บาท ใช้กรกฎาสิงหากันยา งวดที่ 2 อีก 1,500 บาท ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ สิ้นปีปุ๊บนะคะ ถ้าไม่มีโครงการไหนเข้ามานะคุณจะไม่มีเงินแม้แต่บาทหนึ่งเข้าบัญชีนะคะ เพราะว่าบัตรคนจนก็สละสิทธิ์ไปแล้วนะคะ คนละครึ่งเฟส 3ก็ใช้หมดไปแล้วนะคะ เฟส 4นี้จะมาหรือไม่นั้นไม่รับรองนะคะ โอเคนะคะ ข่าวประกาศนี้ชัดเจนนะคะ โอเค พิจารณากันดีๆนะคะ ขนุนขอทิ้งท้ายเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาของรัฐบาลถ้าจ่ายแบบนี้นะคะ เอาเงินไปซื้อวัคซีนรีบมาฉีดให้ประชาชนแล้วก็รีบเปิดประเทศสักทีเถอะค่ะ ประชาชนอยู่ได้ด้วยมือด้วยลำแข้งของเขาค่ะ โดยที่ไม่ได้ง้อเงินของรัฐบาลเลยนะคะ ถ้าจะจ่ายแค่นี้ประชาชนขอให้เศรษฐกิจมันดี แล้วเขาสามารถที่จะทำงานเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ทำมาค้าขายด้วยลำแข้งของเขาได้ เขาดูแลตัวเองได้ เขาหาเงินดูแลตัวเองได้ เงินกินเงินใช้เขาหาเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลมีหน้าที่ไปหาวัคซีนมาฉีดให้เร็วที่สุด เพราะว่าแม้ว่าชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบ2โดสก็ต้องกักตัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือคนไทยยังไม่ได้ฉีดวัคซีน คนไทยต้องฉีดวัคซีนก่อนนะคะ ถึงจะเปิดประเทศเป็นปกติได้นะคะ ขนุนมองว่าเงินเยียวยานั้นมันไม่พอหรอกค่ะ และเป็นการยื่นเงินให้แบบดูถูกประชาชนมากนะขนุนไม่ได้อยากบอกนะคะว่าเหมือนการขอทานขนุนก็ไม่อยากใช้คำนี้นะคะ แต่เป็นการให้ประชาชนโดยที่เหมือนกับแค่จ่ายไป เงินแค่นั้นไม่สามารถประทังชีวิตของประชาชนได้ ลองคุณมาใช้เงินก้อนนี้ 1,500 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ อยู่ได้ไหมนะคะ 200-300 บาทต่อเดือนอยู่ได้ไหมนะคะ คิดดูเองนะคะ ใครจะเปลี่ยนตอนนี้คิดดีๆแล้วกันนะคะ เจอกันจ้ะ